แม่เป็นไงบ้างอะแม่กินไปกิน ไม่เห็นรู้สึกเลยนี่งั้นงั้นแหละอืม
อืม อืม
บอกเอาเหรอแม่อืม
อืม
แล้วพอไปอีกสัก สี่ห้าวันอะค่ะวันก็โทรเข้าไปอีกก็โทรคุยคุยไปเรื่อยๆแล้วก็ถามแม่แล้วแม่กินไอ้นั่นอะเป็นไงบ้างอะ
อืม
อืมก็ดีเนาะ อืมขายดีด้วย เฮ้ยคนนี้น่าดูสดใสผ่องๆเนาะอืม
อ๋อ
กล่องเท่าไหร่อ่ะ
อ๋อถามราคา
อืมเอ้ยเดี๋ยวแม่ซื้อกล่องหนึ่งแม่ซื้อกล่องหนึ่ง
อุดหนุนเนาะอุดหนุนเห็นลูกโพสต์ไทม์ไลน์ยิกเลยนะคะ
โอ้โหโดนโดน ใช่
แอบอ่านแอบอ่าน
แอบอ่าน
อ๋อ
ก็คือ
ก็เลยได้แม่มาเป็นอีเฟอร์หนึ่งค่ะ
คือเขาเป็นคือที่ให้แม่ทานเพราะว่าแม่เขากินเพราะว่าเขาเป็นวัยทองเขาจะแบบเป็นผื่นเขาชอบคันแล้วก็เป็นผื่นขึ้น
อะ วัยทอง อ๋อต่อก่อนหน้านี้ไม่เป็นอายุเท่าไหร่แม่แม่เป็น
ไม่เป็นค่ะตอน สี่สิบเก้า
ประจำเดือนยังมีเหรอ
ไม่มีแล้วค่ะ
อุ้ยทำไมเร็วจังอ่ะ
โอ้
ไม่มีแล้วไม่มีไปประมาณ
แม่เป็นสาวเร็ว
สองปีแล้วมั้งคะ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวทาน exo มาใหม่
เออเออมีมีบางเคสกินแล้ว
ทานทุกวันมามาใหม่
อืมก็เลยก็เลยให้เขา
แล้วเขาก็ไม่ค่อยแพ้
ใช่ค่ะก็เลยให้เขาลองทานเขาก็
แต่ว่าตั้งพอหลังเขาไม่มีประจำเดือนแล้วผู้หญิงก็จะแบบผิวแห้งอะไรอย่างนี้เนาะใช่ไหมผิวแห้งผิว
ใช่ใช่ค่ะเขาก็บอกว่า คือมันก็ไม่ค่อยคันเนาะไม่ค่อยอะไร
อ๋อไม่ค่อยคัน
แล้วก็ผิวเขาแบบว่าคือหน้าเขาอะค่ะมันผ่องเขาบอกไง
เขารู้ อืมหน่อยบอ
อืม
คนที่วัยทองเนี่ยฮอร์โมนหมดเนี่ยนะผิวผิวมันจะแห้งแล้วมันก็เลยจะคัน
กว่า มันจะแห้ง
เพราะ
อ่าฮะ
ๆอ
ฉะนั้นทาน exo เนี่ยเขาก็จะปรับสมดุลฮอร์โมนแล้วเขาก็จะผองขึ้นมา
ืม อื
แต่ทานโลชั่นเพิ่มนะคะ
ม
ค่ะค่ะค่ะ
ต้องทานโลชั่นเพิ่มวันละหนึ่งซองก่อนนอนใช่ไหม
อ่า ใช่ค่ะ
ก่อนนอนสี่สิบเก้านะคะ
ใช่
อืม
โอ้ สามารถเขาเรียกว่าวัยทองวัยทองนะคะใครที่ใกล้วัยทองนะคะ
ละมุน
ฮอร์โมนเหวี่ยงนะคะหรือว่า
เพราะว่าเมนมามั่งไม่เมนมา
ผิวแห้งอะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะช่วยได้นะคะอ่ะขอบคุณคุณแม่น้องกวาง
อ่า
agel คือผู้นำด้านนวัตกรรมอาหารเสริมแห่งอนาคต ด้วยจุดเด่นในการรับประทานที่ง่าย รสชาติดี ดูดซึมเข้าร่างกายได้อย่างรวดเร็ว พกพาสะดวกในบรรจุภัณฑ์ที่โดดเด่น จนได้รับรางวัลการันตีจากทั่วทุกมุมโลก